สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily เสี่ยนุนี่นะฮะสั่งอะไรมา
โอ้
เสี่ยนุนะเสี่ยนุ
มาแง่เบิ่งน้ำเน่
โอ้
จอเลย
เปิดแล้วปิดบ่ได้บัดนี้
เสี่ยนุ
ก็ต้องเช็คของนะครับว่าได้ครบหรือเปล่า
โอ้โห
ของอยู่พี่เด้อโอ้เนาะโอ้ก็ต้องเช็คของก่อนนะครับผม
เอาหันไปครับคุณไปดิ
ครับก็ต้องเช็คของก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวทางนี้มันได้เห็นอยู่
ไม่รู้เราต้องสแกนก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า
ต้องชิมก่อน
เออต้องตรวจสอบก่อน
อ๋อผ่าน
เขาบอกทางนี้มันได้เห็นอยู่
เป็นพิซซ่าพิซซ่าครับสั่ง
พี่ชัยตรวจสอบ
พิซซ่านะครับ สั่งให้เด็กๆ โอ้
ผ่านครับผม
พิซซ่าสั่งให้เด็กๆนะครับ น้องน้ำมนต์น้องโอมนะครับผมอ่ะบ่าวนุไปแล้ว
คืออย่างนี่ว้าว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 คืออย่างนี่
พิซซ่าสั่งก็สั่งมาไว้ให้น้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์ชอบกินพิซซ่า
เพิ่นชอบกินหน้าอะไรครับ
หน้าหนาวครับ
งี้
อ๋อหน้าฝนหน้าฝน
หน้าฝน
หน้าฝนนะครับ
เป็นหลงหน้าแล้ว
ฮาวายเอียนฮาวายเอียน
ฮาเวเอียน
มาจากไสครับ มาพิซซ่ามาจากไสครับ
บินโส
ลำบินโส
ลาบิโซโรบินสัน
ลันบิน
คืออย่างโน้น
โรบินสัน
โอ้แล้วจากพี่น้อง FC บอกหรือจาก
ว่าไม่ทัน
อันนี้ก็ผมสำรองจ่ายก่อนครับผม
อ๋อ
อันนี้เบิกตังค์ให้ลุงจิมใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมเบิกตังค์ที่ลุงจิมนะ
นะครับ
อ๋อ
ก็มาฝากน้องเนาะนะครับ
ผมเอาไว้
ประมาณนั้น
เพราะน้ำมนต์จะชอบกินพิซซ่ามากโดยเฉพาะของอันนี้
ครับครับ
อ่า
หมัก
ก็ขอบคุณบ่าวนุกับลุงพลนะครับที่
ครับผมก็วีเข้าไปเลยเนาะ
ครับผมได้น้ำหรือยังบ่าวนุเอาน้ำไปด้วย
ให้เพื่อนเพื่อนจะออกมา
อ๋อโอเค
ก็จะออกไปกินข้าวข้างนอกอยู่
กินข้าวข้างนอกพอดี
ครับผมก็สั่งไว้มันจะได้กินเลย
อ๋อโอเคนะฮะ ขอบคุณบ่าวนุด้วยนะฮะ
ไปกินเลยครับ
สั่งพิซซ่ามารอน้องน้ำมนต์นะฮะ
พิซซ่าเนี่ยเป็นยังไง
นี่น้องน้ำมนต์น้องโอมนะฮะนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะบ่าวนุนิสั่งพิซซ่ามาส่งนะที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้เด็กๆออกเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวข้างนอกอยู่ แต่ว่าพิซซ่าจะได้กินเลยนะครับ เพราะเด็กๆชอบทานนะครับ
ถ้ากินได้ที่ผมกินให้ดูแล้วนะนี่
เลยสั่งไหม
ไม่เป็นไรมันรอนาน
ใจให้ลุงป้าเอางี้
ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดนะฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee ด้วย 0927947526 อย่าลืมสั่งได้ในนามช่อง adisornfamily นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ